สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับแหมวันนี้เดี๋ยวหาของก่อนวันนี้นะครับพอดีมีในส่วนของพี่สาวท่านหนึ่งเอาของมาให้เรารีวิวกันก็คือตัวนี้ Carewell นะครับผม
หมอคอมรีวิว
นี่มันเหมือนกับจตุคามไม่ใช่แล้วห้อยอย่างนี้เลยอ่าอยู่ที่คอผมนะครับพี่เขามีสายห้อยมาด้วยนะครับผมอ่าก็น่าจะอยู่ในแพ็กเกจด้วยเนาะก็คือตัวนี้คือเครื่องฟอกอากาศแบบพกพา ในยุคที่โควิด สิบเก้า อย่างนี้นะครับหรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวนี้ก็เลยมีอุปกรณ์แบบพกพาแบบเนี้ยห้อยคอหรือห้อยไว้ที่กระโปรงกระเป๋านะครับผมโป้งเป้อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ให้เรา ได้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเครื่องตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ นี่เสียบชาร์จ มีช่องเสียบชาร์จน่าจะมีสายชาร์จมาให้ด้วยเนาะอ่าแล้วก็วิธีการเปิดนะครับผมนี่หน้าแล้วก็มีรูที่ขอบลักษณะตัวนะครับเหมือนคุกกี้ชิ้นใหญ่ๆอันหนึ่งนะครับผมเหมือนเอ่อถ้าห้อยเนี่ยเหมือนเราห้อยพระเลยนะเอ่อก็คุกกี้ชิ้นใหญ่ๆชิ้นหนึ่งนะครับตัวขอบด้านข้างเนี่ยจะมีรูตรงนี้อยู่สองรูรูหนึ่งน่าจะรับอากาศเข้าอีกรูฝั่งหนึ่งก็คือเอาอากาศบริสุทธิ์ที่ถูกฟอกออกมาวิธีการเปิดก็คือเราต้องชาร์จให้เต็มก่อนนะชาร์จแบตก็เสียบชาร์จไม่นานหรอกเนาะเพราะพวกนี้แบตไม่เยอะนะครับไม่กี่ร้อยมิลลิแอมแต่ก็ใช้ได้ระยะเวลาหนึ่งเลยทีเดียวก็ใช้วิธีการตรงนี้ตรงกลางของถ้าเราวางเป็นแนวคุกกี้เนาะด้านด้านบนของคุกกี้เนี่ยก็มีปุ่มกดกดปึ๊บค้างไว้หนึ่ง สอง สามเครื่องก็จะถูกเปิดทำงานขึ้นมาแล้วคุณน่าจะเห็นสีนะแต่ผมเป็นคนตาบอดตาใสนะก็เลยมองไม่เห็นเหมือนกันเครื่องก็จะทำงานขึ้นมาแต่พวกเราคนตาบอดอาจจะประสบปัญหาเล็กน้อยนะครับเพราะว่า เขาจะทำงานโดยดูดดูดในส่วนของ อากาศข้างนอกเข้าไปผ่านช่องหนึ่งแล้วออกมาอีกช่องหนึ่งอ่า เราต้องอาศัยวิธีการแนบหูโอ้ไม่มีเสียงเลยเลยมีไหมอ่า มีไหมตรงนี้คืออันเนี้ยเลยไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติดแต่ว่าถ้าเราเงียบๆเราจะได้ยินเสียง อ่าเขาก็จะฟอกอากาศมาแต่ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับติดหรือไม่ติดเนี่ยเออแบตหมดหรือเปล่าครับอ่าชัดไหมแล้วเขาบอกว่าเราก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าแบตหมดปุ๊บก็เสียบชาร์จปั๊บเลิกใช้ปุ๊บก็คือกลับเข้าถึงบ้านเรามีเครื่องฟอกอากาศขนาดใหญ่อยู่แล้วเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นของยี่ห้ออะไรก็ตามที่ขายอยู่ในปัจจุบันเราก็ปิดเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้เหมาะกับการเดินทางไปใช้ในนอกสถานที่นะก็เพียงแค่กดปุ่มด้านด้านบนคุกกี้เนี่ยกดค้างไว้ปุ่มใหญ่มากเลยนิ้วโป้งลงได้เลยกดค้างปุ๊บก็จะปิดทันทีแต่ว่าเออตกลง เออมันปิดหรือยังเนี่ยมองก็มองไม่เห็นไม่เห็นสีเนาะก็นิดนึงเท่านั้นเองเรื่องปัญหาน่าจะมีรุ่นที่มีเสียงแล้วเราจะได้เข้าถึงว่าติ๊ดนะเปิดแล้วติ๊ดนะปิดแล้วนะครับผมอันนี้อันนี้ปิดแล้วนะอ่ะผมลองเปิดใหม่อีกทีนะอ่าปึ๊บมีหลายยี่ห้อนะครับผมอันนี้น่าจะเปิดแล้วนะอ่ะเปิดติดมาติดมาหรือแบตหมดแล้วเนี่ยโอ้โหถ้าแบตหมดเนี่ย ขออ่านี่ไงเสียง มา อ่า นะมันมันมันไม่ได้ทำงานตลอดนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้ทำงานตลอดอ่ามันจะทำงานเป็นห้วงเวลาของเขานะครับว่าอ่าจะจะมีการดูดปล่อยดูดปล่อยถ้าทำงานตลอดเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าแบตจะอยู่ไม่ทนเนาะตัวนี้เขาก็จะมีการดูดอากาศจากภายนอกเข้ามาแล้วปล่อยออกให้อยู่ในรอบๆตัวเราดังนั้นเจ้าอุปกรณ์พกพาตัวนี้ควรอยู่ไม่ไกลจากตัวเราเพราะจะดูดอากาศรอบตัวเรา
Yes to all.
ใกล้ๆตัวเราเนี่ยอาจจะอยู่ที่คอเนี่ยปุ๊บมันก็ได้ดูดอากาศอื่นออกไปอ่าออกมาฟอกแล้วก็ปล่อยออกมาอ่ามีไหมตัวนี้ปึ๊บอ่าเดี๋ยวลองดูนะตอนนี้ติดยังเนี่ยอย่างหนึ่งเลยอยากให้คนทำอุปกรณ์เลยนะครับ ทำเพื่อให้พวกเราเข้าถึงได้เพราะทำเป็นไฟสีไม่สีแบตหมดไม่หมดเนี่ยโอ้อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าเราเองอ่ะผมเองอาจจะต้องมานั่งแนบหูเนี่ยเออเครื่องติดไหมตอนนี้เงียบกริบเลยตกลงแบตหมดหรือเปล่าเนี่ยแต่หลักการทำงานประมาณนี้เอาปิดคืนก่อนขอขอบคุณนะครับอ่าพี่ผ่องพันธ์จ้อยรุ่งที่ได้นำอุปกรณ์นี้ซึ่งเป็นอ่ารางวัลแฟนตัวยงนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากแฟนเพจ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus พี่พี่ผ่องพันธ์จ้อยรุ่งเป็นแฟนตัวยงของทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ แฟนเพจนะแต่ว่าได้รับรางวัลนี้ก็นำมาให้เรารีวิวอีก อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งลองไปหากันดูนะมีหลายอุปหลายยี่ห้อหลายรุ่นมากเลยกับในส่วนของเครื่องฟอกอากาศแบบพกพา อ่ะลาไปก่อนแล้วครับกับผมสีโชควรินันท์บริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ครับสวัสดีครับผม